ดีคอนแทคอาหารเสริมสำหรับดวงตา
ดีคอนแทคสุดยอดผลิตภัณฑ์ที่ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ที่ร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิล และไคลท็อกซาติน ที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา ดีคอนแทคเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนักและเพ่งมองหน้าจอคอมพิวเตอร์ ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ ดีคอนแทค ดีคอนแทคช่วยส่งเสริมการมองเห็น ช่วยป้องกันจอตาเสื่อม
ตอนนั้นตาผ้ามัว มองอะไรเหมือนมันเป็นภาพซ้อนน่ะ ไปหาหมอไง หมอบอกว่าเป็นต้อเนื้อ คุณต้องลอก ถ้าไม่ลอกตาคุณจะมองไม่เห็น เพื่อนไงแนะนำไง บอกลองกินตัวนี้ดู ผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคกินแล้วมันก็ดีขึ้น ไปหาหมอหมอบอกไม่ต้องลอกแล้วตาคุณน่ะ รู้สึกว่าตาคุณจะดีแล้วนะคราวนี้ฉันก็กินเรื่อยมา มันก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ ตาก็มองเห็น
มีอาการเป็นต้อเนื้อค่ะ แล้วคุณหมอก็ให้ผ่า แต่ป้าก็ไม่ผ่า ป้าก็เลยลองซื้อมาทานดู แล้วก็อาการมันก็ดีขึ้นมา สัก10 วันนะรู้สึกสายตามันก็จะดีขึ้น มันก็จะสว่างขึ้น ดีมากเลยค่ะ ดีคอนแทคเนี่ยดีมากเลยค่ะ มันก็ไม่แพง มันก็คุ้มราคา ลองทานดูมันก็ได้ผลนะคะ แล้วก็สายตาเราก็ดีเยี่ยมมากเลยค่ะ
ก็ผมเป็น เบาหวาน เสร็จแล้วก็ไปหาหมอหมอก็บอกขึ้นตา แสบตาครับ แสบตาแล้วก็ตามันฝ้า มองอะไรไม่ค่อยชัด แล้วเสร็จแล้วก็ได้ไปซื้อตัวนี้มากินแล้วก็รู้สึกว่าตามันแจ่มใสดี ดีคอนแทคเขาดี ลองซื้อดีคอนแทคเขาไปรับประทาน แล้วก็คุณจะรู้สึกสบายใจ แล้วก็ตาจะแจ่มใสดีขึ้นมากครับผม
ดีคอนแทคอาหารเสริมสำหรับดวงตา